หวังดีกับฉันตลอดมา และฉันก็รักสามีของฉัน ใครสิว่าฉันเอาสามีรุ่นพ่อรุ่นปู่เพื่อหวังจะรวยทางลัด ฉันก็บ่แคร์จ้ะ เพราะว่าสิ่งภาคภูมิใจของฉันที่สุดคือ ฉันรักสามีของฉัน และสามีก็รักฉันจ้ะ นี่จ้ะ ฉันก็อยากสิมาตอบคอมเมนต์นะพี่น้องจ้ะ ให้ทุกคนฮู้ว่า สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า สวัสดีตอนเช้า อากาศที่แบบ อากาศ 5 องศาพี่น้อง แต่ก็มีแดดจ้ะ ก็เลยขออนุญาตสามีมาย่างออกกำลังกายนะพี่น้องจ้ะ ตอนนี้ก็ออกจากหมู่บ้าน ย่างออกกำลังกาย แล้วก็คุยกับพี่น้องไปนำจ้ะ ชมบรรยากาศในหมู่บ้านไปด้วย นี่หมู่บ้านมีแต่หมู่บ้านแบบเป็นหลังเลยจ้ะ ฉันต้องเดินผ่านหมู่บ้านนี้ แล้วก็ย่างเข้าไปในป่าจ้ะ นี่คือต้นอะไร ตอนนี้ผู้คนกำลังหลับ ยังไม่ตื่นจ้ะ วันนี้ฉันก็จะมาคุยเรื่อง วันนี้ก็มีคอมเมนต์หนึ่งจากที่ฉันเฮ็ดคลิปว่า รักต่างวัยมีปัญหาอิหยังกันแน่เนาะพี่น้องจ้ะ ฉันก็ได้เฮ็ดคลิปออกไป ก็มีหลายคนก็คิดว่าผู้หญิงไทยทุกคนที่แต่งงานกับสามีรุ่นพ่อรุ่นปู่หวังสิรวยทางลัดเนาะพี่น้องจ๋า ก็มีคอมเมนต์มาว่าจั่งทุกคนที่แต่งงานกับสามีย่างเข้าป่าพี่น้องจ๋า กำลังถ่ายทำอยู่กะ ถ้ามีคนย่างมา เฮาก็ต้องปิดกล้องจ้ะพี่น้อง เพราะว่าอยู่นี่กะเขาเคารพ เพราะว่าอยู่นี่ คนอยู่นี่เขาบ่มักถ่ายรูป บ่มักติดเนาะพี่น้อง เฮาก็ต้องระมัดระวังจ้ะ กะสิมาคุยกันต่อ มันก็แล้วแต่คนจะตัดสิน แล้วแต่คนสิคิดเนาะพี่น้องจ๋า เฮาก็บังคับความคิดของคนแต่ละคนบ่ได้เนาะพี่น้องจ๋า แต่ฉันสิมาเว้านี่ก็คือ มาเว้าในส่วนของฉันเนาะพี่น้องจ๋า ฉันแต่งงานกับแฟนฉัน แม่นอยู่แฟนฉันเขาสิอายุหลาย กะย่างไปเมืองไทย ย่างคู่กันไป กะมีกระซิบนินทาตามหลังอยู่อะพี่น้องจ๋า แต่ก็บ่เป็นหยังจ้ะ ฉันบ่แคร์ เพราะว่าฉันแต่งงานกับสามีของฉัน ฉันในใจของฉันคิดเลย 100% คือว่าฉันฮักแฟนของฉัน ฉันรักแฟนของฉัน ถึงเขาสิเฒ่าสิแก่ ฉันอยู่ด้วยความรัก แม้นอยู่บางคนอาจจะคิดในแง่ลบ ว่าเอาสามีเฒ่ารุ่นพ่อรุ่นปู่ อยากหวังแต่รวยทางลัด อันนั้นฉันบ่แคร์ ส่วนนั้นถึงว่าฉันก็ได้ ถ้าฉันได้ ก็ถือว่าเป็นผลพลอยได้ของฉันนะพี่น้องจ๋า แต่ส่วนของฉันนี่ ฉันพูดได้เต็มปากเลยจ้ะ ว่าฉันรักสามีของฉัน รัก รักด้วยใจ พี่น้องจ๋า ถ้าคนเฮาบ่ได้รักกัน สิอยู่นำกันได้ถึง 6 ปีบ่พี่น้องจ๋า ถ้าคิดจะหวังว่าสิรวยทางลัด แค่คิด ผู้ใดสิมาทนได้พี่น้อง ถ้าบ่มีความรักนำกัน ฉัน พี่น้องจ๋า ไอ้ที่ฉันเว้าไปเห็นกันตาเหลียวหาผักเด้อพี่น้องจ๋า ส่วนฉัน คือทุกสิ่งทุกอย่างมาจากความรักจ้ะ คนเฮาถ้าบ่รักกันอีหลีอะพี่น้อง สิอยู่นำกันได้ถึง 6 ปีบ่จ้ะ เพราะว่าอยู่ด้วยอาจสิมีปัญหา แต่มันก็บ่แม่นอุปสรรค ถ้าคนเฮาฮักกัน ก็ต้องปรับจูนเข้าหากันเนาะพี่น้องจ๋า ถ้าคนบ่รักกัน บ่มีดอกพี่น้องสิมาปรับจูนหากัน ฉันคิดได้เลย ฉันบอกได้เลย 100% ว่าบ่มีผู้ใดสิมาทนได้ดอกจ้ะ เพราะมันมีปัญหาอยู่แล้ว ระหว่างรักต่างวัย ถ้าบ่รักกันอีหลี ฉันสิมือ ถ้าบ่รักกันอีหลี มันอยู่นำกันบ่ได้ถึง 5 ปี 6 ปีดอกจ้ะ ส่วนที่เพิ่นว่าหวังรวยทางลัด อันนั้นมันก็คือผลดี ผลไล่ ผล เขาเรียกหยังก็พี่น้อง ก็ผลพลอยได้ บ่แม่นดอกพี่น้องจ้ะ มันอาจสิเป็นผลพลอยได้ มันดี ดี ดีสำหรับ สมมุติว่าถ้าฉันได้ตรงนั้นอีหลีนะพี่น้อง ก็ถือว่าเป็นโชคดีของฉันแม่นบ่พี่น้องจ๋า โชคดีของฉันที่ได้ส่วนนั้น ฉันอาจสิ อันนี้ในคิดในแง่ที่ดีนะพี่น้อง มันกับผลพอได้ของฉันที่ฉันได้เงินตรงนั้นมา ฉันได้สมบัติรวยทางลัด อย่างที่พี่เขาบอก มันก็เป็นบุญวาสนาของฉันแม่นบ่พี่น้องจ๋า อันนี้ก็สิว่า เพราะว่าการรวยทางลัดมันไม่ได้มาง่ายๆ การรวยทางลัดนะพี่น้องจ๋า บ่แม่นว่ามันสิได้มาง่ายๆกับทุกคนเด้อพี่น้องจ๋า ในเรื่องแบบนี้อะพี่น้องคิดเบิ่งเอา มันบ่ได้ถืกลอตเตอรี่กับทุกคนเด้ และฉันคิดว่าทุกคนก็อยากได้รวยทางลัดกันทั้งนั้น แต่บ่มีโอกาสจะซื้อพี่น้องจ๋า แม่นบ่ แดดดีคัก สวยงามมาก แดดส่องหน้านะพี่น้อง ฉันคิดว่าทุกคนก็อยากได้คือฉันล่ะพี่น้องจ๋า อยากได้โอกาสที่จะรวยทางลัด ฉันคิดว่าทุกคนก็อยากได้ และฉันคิดว่าฉันก็โชคดีคนหนึ่งที่มีสิทธิ์ที่จะรวยทางลัดเหมือนทุกคนอยากได้เนาะพี่น้องจ๋า ฉันถึงพี่ถึงเพิ่นคอมเมนต์มา ฉันก็สิบ่โกรธบ่เครียดเนาะพี่น้องจ๋า แต่ฉันอยากสิมาบอก อยากมาชี้แจงว่าฉันอยู่กับสามีของฉัน ฉันรักสามีของฉัน เพราะว่าสามีของฉันเป็นคนดี บ่เจ้าชู้ บ่เล่นการพนันพี่น้อง และฉันก็พิสูจน์ได้ว่าแฟนของฉันรักฉันผู้เดียวในช่วง 6 ปีที่มานี่ คือคบกันมาอยู่นำกันเนาะพี่น้องจ้ะ รวมๆแล้วที่รู้จักกันก็ 8 ปี แต่ใช้ชีวิตร่วมกันอีหลีก็ประมาณ 7 ปีพี่น้อง เนี่ย ฉันก็แน่ใจและภาคภูมิใจในสามีที่อายุหลายกว่าฉัน เขามีความดีกับฉัน และฉันก็รักเขา และเขาก็รักฉัน และสิ่งที่บอกว่าหวังรวยทางลัด พี่น้องจ๋า ถ้าได้ตรงนั้นมากะสุดยอดเลยจ้ะ เพราะทุกคนอยากได้รวยทางลัดกันทั้งนั้น แต่ทุกคนก็บ่ได้มีโอกาสทุกคนเด้อจ้าพี่น้อง เนาะ เพราะว่ากว่าสิพี่น้องคำว่า การที่เฮาแต่งงานกับฝรั่ง แต่งงานจดทะเบียน เฮาสิทธิเฮาสิได้ก็คืองานเงินบำนาญของสามีพี่น้องจ๋า เงินบำนาญของสามีนี่ แล้วเมืองไทยบ่แม่นว่าสิได้กันง่ายเด้อจ้ะพี่น้อง บางเงินบำนาญที่เมืองไทย คุณต้องเป็นข้าราชการ คุณจึงจะได้เงินบำนาญกินตลอดชีวิต แต่ส่วนฉัน ฉันไม่ได้เป็นข้าราชการ ฉันไม่ต้องไปเรียนเสียเงินเรียนสูงๆ เพื่อไปสอบเป็นข้าราชการเพื่อจะได้เงินบำนาญส่วนนั้นมา แต่ฉันแค่แต่งงานกับคนฝรั่ง ฉันสมมติถ้าฉันไม่ตายก่อนเขาเนาะพี่น้อง อันนี้นี่พูดในกรณีที่ถ้าฉันไม่ได้ตายก่อนเขา คือฉันก็ได้เงินบำนาญของสามีของฉัน ได้มาโดยที่ฉันไม่ได้จบสูง ฉันไม่ได้เป็นข้าราชการเหมือนอยู่ที่เมืองไทย นี่คือผลดีของฉันจ้ะ ฉันภาคภูมิใจที่ฉันมีสามีเป็นฝรั่ง และสิ่งที่ฉันอยู่กับสามีฉันคือความรักล้วนๆจ้ะพี่น้อง สามีของฉันให้ทั้งความรักให้ทั้งความจริงใจ และหวังดีกับฉัน ฉันอยู่กับแก 6 ถึง 7 ปี ฉันรู้สึกสัมผัสได้จ้ะ ว่าสามีของฉันหวังดีกับฉันตลอดมา และฉันก็รักสามีของฉัน ใครสิว่าฉันเอาสามีรุ่นพ่อรุ่นปู่เพื่อหวังจะรวยทางลัด ฉันก็บ่แคร์จ้ะ เพราะว่าสิ่งภาคภูมิใจของฉันที่สุดคือ ฉันรักสามีของฉัน และสามีก็รักฉันจ้ะ นี่จ้ะ ฉันก็อยากสิมาตอบคอมเมนต์เนาะพี่น้องจ้ะ ให้ทุกคนฮู้ว่าเป็นเมียฝรั่งมีสิทธิ์ เป็นเมียที่ถูกต้องตามกฎหมายและจดทะเบียน มีสิทธิ์หลาย